เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่แปลงปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์บ้านผาเรือหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลท่าข้าวเปลือก อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย นายชลินทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ Kick Off ชิงไถลดการเผา เพื่อเดินหน้าลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยมีนายญาณวุฒิ สุดพิมศรี นายอำเภอแม่จันพร้อมหัวหน้าส่วนราชการเกษตรกรและภาคเอกชนเข้าร่วมโครงการ ทั้งนี้นายชลินทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้กล่าวว่าปัญหาหมอกควันและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นเรื่องเร่งด่วนที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันแก้ไข โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายนของทุกปี ซึ่งเป็นช่วงที่มีการเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมากที่สุด การจัดโครงการครั้งนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางเชิงรุกที่ภาครัฐให้ความสำคัญ ภายใต้นโยบายส่งเสริมการทำเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พร้อมผลักดันให้เกษตรกรมีแนวทางอื่นๆเข้ามาแทนการเผา เช่น การไถกลบตอซังข้าวโพดและการปลูกพืชปุ๋ยสดเป็นต้น ทั้งนี้ภายหลังพิธีเปิดและการเยี่ยมชมนิทรรศการบูธความรู้ต่างๆแล้ว นายชลินทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้ขับรถไถสาธิตการไถกลบด้วยตนเอง จากนั้นนายชลินทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้ร่วมกันหว่านเมล็ดพันธุ์ปอเทืองเพื่อสร้างปุ๋ยพืชสด ทั้งนี้จังหวัดเชียงรายมีความมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรอย่างจริงจัง เพื่อลดมลพิษทางอากาศและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชนต่อไป